มีดั้งเดิมนมสด brown sugar ชาไทย ชาเขียวโกโก้ กาแฟเผือกซอวี่บลูเบอรี่แอปเปิ้ลมะพร้าวมะลินมเขียวนมชมพู
โยเกิร์ตบลูฮาวายองุ่นเลมอนพันช์สับปะรดเสาวรสมะม่วง แตงโมลูกโตรสหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกลับบ้านเดี๋ยวไหม
รับเป็นเมนูไหนดี
สวัสดีครับ
ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
เอาแตงโมมาก่อนเลย
ได้ครับผมแตงโม
มีเหรอ
มีดิ
ครับผม signature แล้วก็เป็น layer custom มันเป็น
แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยพี่
ใช่ครับซอฟพาวเวอร์ on the rock healthy ตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่หาความรู้สึกได้เยือกเย็นจริงๆครับผมอยากจะ
ได้เยือกเย็นเยือกเย็น
ก็คือเนี่ยแตงโม
อ๋อเป็นแตงโมแท้จากสวนเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
ตลาดไทยเหรอพี่
ตัวนี้คือเฉาก๊วยครับผมเป็น signature ของร้านเราเลยก็คือเฉาก๊วยแท้ทานแล้วท่าน
ไอ้ที่มาแล้วเมนูแรก
ใช่แตงโมแตงโมแตงโม
ตัวนี้นี่กินทุกวันคันทุกทีนะพี่
ใช่ครับเข้าถึงแล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะตอบโจทย์แล้วก็มีความเข้มข้นก็คือ on the rock ครับผม
On the rock
On the rock โอ้โห
อ่ะงั้นผมฝากให้พี่ทายผมหน่อย
พูดก่อนก็ได้ ได้ครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่
มันจะคันๆหน่อยนะพี่
กินก่อนก็ได้
พ่อค้าอย่างนี้แก้วเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้35ครับผม
อ๋อเราอันนี้ปกติต้องคนก่อนไหมแล้วแต่ลูกค้านะ
แล้วแต่ลูกค้าบางคนก็ตักเลยก็คือเพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วถ้ายิ่ง
มันมีความข้นอยู่แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยนมมันมาก
นมมันนะ
ใช่ครับ
มันจากอะไรพี่
มันจากท้องมันเนย
ของมันเนย
ท้องมันเลย
รสชาติอยากจะให้แบบเชิญชวนคนที่เขายังไม่กล้าลองหรือว่าเดินมาถึงแล้วเดินกลับอย่างเงี้ยให้เดินถอยหลังมาอีกหน่อย
เดินมาถึง ทำไมถึงต้องไม่กล้าลองด้วยฮะ
เผื่อเขามองว่ามันเป็นรูปลักษณ์เป็นรสเลข
อ๋อ
แต่ที่มันต้องมาค้นหาด้วยตัวท่านเอง
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ก็คือ ใช่
แล้วอันนี้ถ้าสมมติเข้ามาในซอยเราจะรู้ได้ยังไงว่าคันนี้มาแล้ว
เอกลักษณ์ของเราก็คือบินไปเลยก็คือแบบเข้าถึงแบบเร็วๆแล้วก็ออกไปเร็วๆมีครับนี่ไงเสียงแบบนี้นะครับ
มีเสียงไหมครับก่อนเข้าไป
เฉาก๊วยเหนียวหนึบหนับมาแล้วครับ
แตงโมตัวนี้เต็ม10ผมให้ 9คะแนนผมไม่เคยกินน
ถ้า ได้ครับขอบพระคุณครับ
มผสมกับรสแตงโมนะอร่อยดีถ้างั้นขอรส2เลยได้ไหมพี่
จะเอาเป็น signature ไหนดีก็คือมีชาไทยติดอันดับ7ของโลกนะ
อันดับ7ของเราเอาตัวนี้ก่อนเลยอันเนี้ยคือผ่านมาครึ่งชั่วโมงเพิ่งได้แก้วเดียว
ใช่
แล้วกว่าจะได้กินคำแรกนะ
แต่ไม่เป็นไร
บางทีลูกค้าบอกว่าพ่อค้าอิ่มแล้วพ่อค้าก็บอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นผมขอนั่งรอได้ไหมสรุปแล้วชั่วโมงหนึ่งผมได้แก้วหนึ่งก็ไม่ นี่แหละพี่มันก็จะเกิดความรู้สึกที่แบบเราแบบนำเสนอแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ
เข้าถึง
handmade เข้าถึงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเอาความสุขอยากเห็นคนไทยมีรอยยิ้ม
อันนี้คือขายดีที่สุดในอันดับหนึ่งไหมครับตัวชาไทย
ใช่ชาไทย ติดอันดับ7ของโลกชาไทยเราเนี่ยที่เป็นของโบราณโบราณ
ครับ
โด่งดังไปไกลแต่ผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วเราไปนั่งตรงนั้นกันสองคนแล้วก็ฟังพี่เขาพูดไปด้วย ดีไหม
มันจะเหมือนเป็นเวทีปราศัยอย่างนี้
ใช่ใช่ <laughs> เหมือนเป็นแบบยืนเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยไงแต่อันนี้ทำเฉาก๊วยไปด้วยเดี่ยวไปด้วย
อ๋อ ได้ครับก็คือ
ได้ด้วยเหรอ
มันเป็นยังไงบ้างพี่ จริง
มันเป็นอะไรที่ซอฟต์พาวเวอร์เลเยอร์ custom มากๆ
ๆจริงๆ บาง
อันขอแก้ว3เป็นเมนูพ่อค้าแนะนำหน่อย
เอาเป็นชาเขียวไหมอ่ะชอบไหมครับ
ชาเขียวอ่ะต้องลองไหม
การปรุงแต่งก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมจากแก้วที่แล้วก็คือปรุงยังไงก็ได้ให้มันเข้มข้น
ให้มันเข้าถึงได้ยาก
ใช่เข้าถึงจนแบบคนอื่นเขาไม่กล้านำไปใช้อ่ะเพราะว่ามัน ไม่มีกำไรเลย
<laughs> แต่ว่าผมไม่เคยเห็นแบบลุคแบบนี้นะครับลุคแบบที่มันใส่นมแล้วมันมีอย่างเงี้ย
ตัวนั้นจะเป็น brown sugar เอามาเพิ่มความหอมความสดชื่น
เอางี้
แล้วก็เอามาให้เปลืองตัวเราด้วย
เบิ่งเรา
ใช่ ถามว่าไม่ใส่กับใส่มีความหมายอันเดียวกันไหม
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวลองมาตรงนี้ก่อน ลองรีวิวรสชาติก่อนนะ <laughs> ไอพี่แป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ชาเขียว
ครับ
อร่อยมาก
ได้
ครับ
ไม่รู้มันไอตัวน้ำเชื่อมมันหอมมากเลยนะตัวเนี้ยหอ
มันหอมรสชาติเป็นไง
รสชาติมาเต็มครับ
ม
ครับผม
รสชาติอร่อยมากครับ
ขอชิมอันนี้เลยนะ
เราปรุงแต่งเกิดขึ้นจากความรู้สึก
ครับ
จริงๆ เราไม่ได้แบบ
ที่มันรักในเฉาก๊วย
ปี57เริ่มต้มแล้วทำ
อ๋อนี่คือขายมาเป็น30 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงครับเพิ่ง 20 ปี
อ๋อ
อ๋อ
เองครับโอ้ยยังไม่ใช่10
อ๋อครับ
ปีเอง
<laughs> เมนูต่อไปเราจะกินอะไรนะสตรอเบอรี่
เอาเป็น เมนูไหนดีซอวี่เหรอพี่
ซอวี่
ซอวี่เนี่ยได้ยินมานานแล้วซอวี่
ได้ ซอวี่ซอวี่นี่มันเกิดจากไอ สาวคนใช้แรงงานจากไอเพื่อนบ้านก็คือ
อ๋อ
เรียกว่าซอวี่
ซอวี่จริงอ่ะ
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
เอาซอวี่อ๋อเขาพูดเองเลยใช่ไหม
อืม ใช่มันก็เลยกลายเป็นศัพท์
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอมาในลองลุกของซอวี่
อ่ะลองดูนะครับ ซอวี่ครับ
อืม
ซอวี่
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่
สีสันเขาดู
รส
mix กันดีนะ ซอวี่อันนี้คือที่น้องที่เขา
ใช่ใช่น้องน้องที่เขาชอบกินนั่นแหละพี่
ดัง
มันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ยากจริงๆแล้วมันอร่อยมันนัว
อืม
กินแล้วสุขภาพดี
ใช่
มีอายุยืนยาวใช่ไหมพี่
ใช่กินปุ๊บไออาจจะได้3โรคเลยก็คือเบาหวานไขมันความดัน
โอ้ได้สามโลกเลย
ใช่ก็เป็นเมนูไหนดีมะพร้าวไหม
มะพร้าวไหมขอลองมะพร้าวหน่อย
มะพร้าวนมสดมันจะเป็นแต่ตัวนี้ก็จะมีเฉาก๊วยทุกเมนู
มะพร้าวนมสด พี่ไปเอาขวดไปเก็บไว้ตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ยพี่แช่ไว้
อ๋อ
มัน
พวกมันมีหลายรสชาติจังวะ
มัน
นี่ทำเป็นเล่นนะฮะคุยกันแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยทำเป็นไวนะ
ใช่ครับผมเนี่ย
หน้า
ทำเป็นไว
ก็คือ
เดี๋ยวขอลอง
<laughs> เราเป็นพี่ไปนั่งกินบนรถไป
ชิม
มีเผือกมี
นั่งคุยกันในรถกันนะพี่
เผือกด้วยนะมีเผือกก็มี
มีเผือกด้วยใช่ปะพี่ทำเผือกรอเลยได้ไหม
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมลองขอชิมไอ้ตัวนี้ก่อนนะคุณ
อ่ะ
ได้ได้
โอ้โห
เป็นไงฝีมือจากคนกันทรรัตน์
คือรสชาติมันพุ่งเข้าจมูกเข้าปากเข้าลิ้นเลย
จืดจืดเลยไหมมันพุ่งจืดพุ่งจืดเลยไหม
จืดเลย จืดจริงไม่เชื่อแค่มึงลองดู เป็นไง
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่
นัวคือนัวแท้
เนื้อแท้เนื้อแท้
นัวแท้
ครับ
เฮ้ยอันนี้สีสวยมาก
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอลองให้ signature ของตัวเผือกว่า
ได้ครับผมขอบพระคุณเลยครับ
เผือก
รสชาติเหมือนกินเผือกที่หอมหวานแล้วมันเข้าถึงแล้วมันเยือกเย็นจริงๆ
ครับผม
แต่ร้านพี่เขารสชาติมันเข้าถึงจริงๆนะ
ใช่
เผือกก็คือเผือกอย่างมะพร้าวเมื่อกี้ก็คือมะพร้าวเลย
ใช่ครับผม
อ่า
และ
กลิ่นอะไรกลิ่นเกลิ่นอะไรเนี่ยออก
คืออยากให้มาลองกินนะปกติขายอยู่แถวไหนนะพี่
ก็เล่ไปทั่วเลยพี่ก็คือสาย3แล้วก็มีศาลาธรรมศพสาย2แล้ว
อะไรนะครับสาราอะไรนะ
ศาลาธรรมศพ
ธาราธรรมศก
แล้วลุกต่อไปคืออะไรฮะ
คือ ไอ้กาแฟไหมครับกาแฟ
เอ้ยอยากลองกาแฟเหมือนกันนะ
ได้ครับกาแฟมันก็จะมีความข้นอยู่
อันนี้มีคาเฟอีนไหมเนี่ย
มีครับเราจะกัดฟันแบบ
ฮะ
อย่างนี้เลยนะ
มันจะขัดมันเหรอ
<laughs>
แล้วอันนี้ใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟอะไรครับพี่
อ่า
ตัวนี้น่าจะเป็นอาราบิก้าหรือเปล่าหรือว่าเขาบดมาแล้วเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ก็คือ
อ่าโอ้โห เนี่ยบทจนละเอียดเลยเนี่ย
บดจนละเอียดเลยพี่เราเหมือนแบบว่าเอาให้ลูกค้ากินแล้วประทับใจแบบว่าเราอยู่กับสิ่งนี้คิดแบบนี้นะ
เนี่ย ใช่ฮะ เฮ้ยโยเกิร์ต ผมว่าต้องโยเกิร์ต
โยเกิร์ตฮาวายสับปะรด
เฮ้ย
ได้ฮะ
บูฮาวายก่อน
ได้
มาในลุคของกาแฟบ้างนะตัวนี้เต็ม10เท่าไหร่ฮะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ดี
เออ
ของพี่เอาโยเกิร์ตมา
คือหวานเจี๊ยะ
ว่าเชื่อ
อร่อยอร่อยเข้มข้นคือใครที่ตามหาความหวานที่ไม่เน้นกำไรเนี่ยมาที่ร้านนี้เลยสุดยอดตัวนี้เอาไปสัก9แล้วกัน
มี FC ถามว่าคนปกติทานได้ไหมได้นะครับ
อันนี้เป็นรสชาติ
ตัวนี้เป็น
ของ
โยเกิร์ตครับ
โยเกิร์ตฮะ
ตัวนี้เป็นรสชาตินมเปรี้ยวคือตัวนี้ก็เป็นตอนแรกไม่เปรี้ยวแหละพอสักพักเริ่มเปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยว ใช่ ใช่ เริ่มเปรี้ยวเพราะว่าไม่ค่อยได้ขาย
<laughs> ขอชิมหน่อย
<laughs>
หวานเจี๊ยบคุณลองเหมือนฝาเขียวดัชมิลเลยตัวนี้
เอาให้กินคนละแก้ววันละแก้ว
อันนี้กินแก้วละคำ
อันนี้คือเรากินไล่กินมาหลายแก้วแล้วไง
ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรแต่ก็เอามาเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบไม่
ตามหา signature เหรอแล้วตัวนี้เป็นไงเต็ม10เท่าไหร่
ดีผมชอบนมเปรี้ยวอยู่แล้วผมชอบ feel โยเกิร์ตอยู่แล้วเต็ม10
ครับผม
แล้วลุคต่อไปคืออะไรครับพี่
นมชมพูนมเขียวปะนมชมพูในลุคของเฉาก๊วยที่เป็น signature เอาแล้วผมก็จะใส่น้ำตาลให้หน่อยหนึ่งนี่ก็จะเสร็จอีกแล้วพี่
ในลุค
อ๋อมัน
อ้าวเสร็จแล้วเหรอยังไม่ได้เอา
ใช่เสร็จแล้วจบ
เสร็จแล้วเลย
แล้วอย่างช่วงแบบขายบ่ายๆร้อนๆนี้มีง่วงนอนบ้างไหมพี่
ก็มีอยู่เป็นพัก ถ้าเกิด
อ๋อ ง่วงแล้วง่วงทำยังไง
ง่วงก็นอนเลย
นอนตรงนี้เลย
ไม่ใช่ก็จอด <laughs> ไม่ใช่จอดนอนแล้วก็ขี่รถไปแล้วก็นอนไปเลย
เอานอนแล้วก็ขับแล้วขี่ไปด้วย
อ๋อเป็นอ๋อมันเป็นโหมดขับอัตโนมัติใช่ไหมพี่
ใช่จะได้ เปลี่ยนโหมดครับผมเพราะว่ามัน
อ่า
อ๋อ
ให้ถึงทุกซอยไงบางทีถ้าเราจะ
เอ้ยตัวนี้มันแปลว่าอะไรพี่ตัวเนี้ยฉิงเฟิงป่ะตัวนี้
ผม ใช่ครับสิงชงเปล่าไม่รู้
สิงชงอี อ๋อตัวนี้เป็น
นมชมพู
รสนมชมพู
นมตึง
นมเต่งนมตึง
นม
โอ้มันหวานเจี๊ยะ
<laughs>
หวานเจี๊ยะแต่หอมอร่อยอ่ะคุณลองดิ
อืม
แล้วว่าตัดกินกับเฉาก๊วยมันตัดกันดี
อืม
ตัวนี้หอมหวานชื่นใจเหมาะกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้
ชอบเป็นน้ำผึ้งมะนาวป่ะแล้วก็เสาวรส
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวมันจะเป็น
ตัดนะตัดเลี่ยนหน่อยนะ
วันหนึ่งขายพันกว่าแก้วถึงไหมเนี่ย
ใช่ครับผม ไม่ถึงครับผม100 กว่าแก้วนี่ก็ทั้งวันเลยนะครับ
อืม
ใช่ครับผม
อุ้ยอันนี้น้ำผึ้ง
อุ้ย
นี่
เดือน 5ป่ะเนี่ย
น้ำผึ้งนี้ดองไว้นานแล้วจนแบบ
มันเริ่มเปรี้ยวละ
มันเริ่มเปรี้ยวแล้ว
<laughs>
ใช่ครับผม
แต่สีสันดูดีนะ
อืม
แล้วก็แบบ
อ๋อรู้แล้ว
อ่ะ
ศิษย์หลวงพ่อกล้วยนี่เอง
ใช่ครับผมนี่แหละก็คือบารมีครูแรง
เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนนะเป็นรสมะนาวน้ำผึ้ง
อ่า
น้ำผึ้งมะนาวเดือน3
เออเปรี้ยวไหม
รสชาติ
เหมือนคล้ายๆบ๊วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับมันเป็นเหมือนแบบ เลมอน
พ่อค้าตอบใช่หมดเลย
เหมือนกินในช่องฟีด
อ่าเหมือนอยู่ในช่องฟรีซไง
แล้วมันก็
และในลุคต่อไปคืออะไรครับพ่อค้ามีและ
ลุกผลไม้รวม
อ๋อเอามาผลไม้รวม
อืม
เลมอนพันธุ์ครับในลุคของนมสดเลมอนพันธุ์
ในลุก เรียกลุกนะจะเรียกว่ารสชาติ
ในลุค
ใช่
นะ
ลุคของเรา
จำไว้นะทุกคนไม่ว่าจะใครจะขายอะไรก็ตาม
ครับ
ใช่
ต้องมีเอกลักษณ์ signature
ใช่เราสามารถเอาไปนำไปใช้ได้นะ
และต้องมีซอฟต์พาวเวอร์ด้วยใช่ไหม
ซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็คือเขาเพิ่งนำมาใช้เราก็เลยอยากจะเอามาประยุกต์ลองใช้ดู
อันนี้เหมือนผลไม้รวมจริงคุณแคมลองดิ
ครับเพื่อ
เป็นไง
รสชาติมันก็มีนะมะลิ
เหมือน เหมือนดัชมิลสีเขียวนะพี่นะ
ตัวเนี้ยหวานเจี๊ยบ
ครับ
หวานเจี๊ยบ
ครับ
หวานเจี๊ยบแล้วก็หอมดีนะแล้วมีเห็นว่ามีบูฮาวายนะพ่อค้า
ใช่ครับ มีครับบูฮาวายกินแล้วแบบเราไปนั่งแบบรับบรรยากาศอยู่ในร้านเหล้า
มันอยู่ที่ไหนฮะ
โอ้ขอลองหน่อยครับ
อืม
มันเหมือน
บูฮาวาย
อร่อย
บูฮาวาโอ้ยได้ยังไงแก
อร่อยแปลกๆนะ
อะไรแปลก
อร่อยแปลกๆ
มันเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะให้สิ่งแปลกๆนี่แหละเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรลองทานดูบางทีไปเล่นด้วยในบรรยากาศของไอเนี่ย
ๆอ่า อืม
ผมบูฮาวาย รสชาติเป็นไงบ้าง
เหมือนนมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบ
เกีย
<laughs> อ่ะแล้วมีลุคของอะไรของพี่เอางี้เดี๋ยวเอามะลิอันสุดท้ายแล้วละกัน
ได้
เฮ้ยมะลินี่น่าอร่อยนะพี่นะ
ครับ
นี่โอ้แล้วเขาใช้ของตัวเป็นเฮซูบายของแท้นะ
ครับผม
จากญี่ปุ่นเลยไหมครับอันนี้
เจแปนปะ
โอเจแปนเนาะอุ้ยของแรปี 90 มาเนี่ย
มาจากฮอกไกโดไม่ใช่
อ่ะในลุคของมะลิวันนี้ฝากไว้ทุกคนได้ดูเป็นแก้วสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าตอนนี้หวานเจี๊ยบขึ้นคอแล้วนี่ครับผม มาขอลองชิมตัวมะลิหน่อย
เป็น
มะลิจริงพี่
ใช่ครับ
โคตรมะลิเลย
ครับมะลิแท้ๆเลยนะก็คือเขาหมักจากมะลิที่เกิดจาก ที่ไอชาวสวนเขาปลูกนี่แหละ
โอ้โหตัวนี้อร่อยพี่ตัว
มะลิ
มะลิอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฝากร้านนิดนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองทานนี่ต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ครับผม พยายามมาขี่รถมาหาหน่อยนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มแน่นอนเพราะว่าเราไม่มีจุดจอดเป็นประจำก็คือเราเล่ทั่วไปใครที่มีเบอร์ก็ โทรหาได้นะครับพ่อค้ายินดีรับสายไม่รับแค่เฉพาะตอนที่พ่อค้านอนหลับและนอนกรนครับ
ครับผมแล้วนอนกลด้วยอ่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับเฉาก๊วยยืนเกาหรือว่าเฉาก๊วยยืนดี
ไว้ดวงฤดีในลุคของยืนเก่าคนที่พี่สละเวลาแล้วก็ เขาเรียกว่าสละความรู้สึกมารับฟังในลุคของเฉาก๊วยดวงฤดีที่เป็น signature แล้วก็เป็น layer custom ซอฟพาวเวอร์ on the rock healthy อร่อยเข้มข้นตอบโจทย์ลงตัวเป็นอะไรที่หาความรู้สึกเยือกเย็นแล้วก็เย็นเยือกเยือกขอบพระคุณครับ
ครับผมกูปิดคลิปอย่างนี้เลย
เย้ <laughs>